มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ว่าแล้วทำไมเรื่องถึงเงียบนัก เจ้าของเครือข่ายธุรกิจใหม่เคยรับรางวัลสคบ จากกระแสข่าวว่ามีประชาชนจำนวนมากได้รับความเสียหายจากธุรกิจเครือข่ายใหญ่ ล่าสุดนะคะเพจ Facebook สื่อออนไลน์ ออกมาโพสต์คลิประบุข้อความว่าอย่างนี้นี่เอง ถึงว่ามีผู้เสียหายไปแจ้งเรื่องร้องเรียนแล้วต่อสคบแต่ว่านิ่งเฉย บอกว่าทำอะไรเขาไม่ได้ คุณไปลงทุนกับเขาเอง สคบเท่ากับสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค โดยในคลิปเจ้าของเครือข่ายธุรกิจใหญ่นะคะ ขึ้นไปรับรางวัล ในงานวันคุ้มครองผู้บริโภคไทย สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่สำนักงาน คณะกรรมการการคุ้มครองผู้บริโภคได้จัดงานขึ้นมา ทั้งนี้พบว่าประชาชนที่ได้รับความเสียหาย เคยไปร้องเรียนต่อสคบแต่ไม่มีกระบวนการการตรวจสอบ โดยให้เหตุผลว่าสมัครใจเลือกเป็นสมาชิกเอง ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ